สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะมาฉลอง200,000 sub กันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนบ้านไร่ตุรกีมาโดยตลอดนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาทำนี่นะคะ เราซื้อเป็ดมานะคะ ซื้อเป็ดมาฉลองเลยนะคะ เป็ดย่าง MK นะคะ คิดถึงเป็ดย่างนะคะ เป็ดย่างที่ไทยมากๆเลยนะคะ วันนี้เฟิร์นมีสูตรพิเศษนะคะ จะมาบอกทุกคน สูตรนี้เฟิร์นทำมาประมาณ 3-4 รอบแล้วนะคะ ทุกคน ก็ไม่ได้กินมานานก็อยากจะมาแชร์สูตรให้ทุกคนได้ลองเอาไปทำดู แต่ว่าอาจจะมีส่วนผสมที่ยุ่งยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับรองว่าทำออกมาแล้วอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่เอาไว้ใต้คลิปนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะใส่น้ำตาลทราย ผงพะโล้1ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ1ช้อนโต๊ะช่วงเจียง1ช้อนโต๊ะนะคะ มันจะผสมให้เข้ากันนะคะ ทุกคน ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ทุกคน เป็ดที่ทุกคนเห็นนะคะ เฟิร์นก็จะทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีทำความสะอาดนะคะ ทุกคนให้ทุกคนเอามือควักเข้าไปนะคะ แล้วก็ล้วงหรือเอาช้อนก็ได้ค่ะ เอาปอดมันออกมานะคะ ปอดมันก็จะอยู่ด้านติดกับโครงข้างล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีมันนะคะ ไขมันตรงนี้แล้วก็เอามีดตัดออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้หมดนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันจะมีขนเรายังไม่ดึงออกนะคะ เพราะว่าเฟิร์นก็กลัวว่าหนังนะคะ มันจะเป็นรูเพราะว่าเฟิร์นซื้อมาหนังก็เป็นรูแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะต้องทำการเป่าลมเข้าไปนะคะ เพื่อให้ชั้นหนังกับชั้นเนื้อเนี่ยมันแยกตัวออกจากกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็จะ เอาที่เราผสมไว้นะคะ ทาให้ทั่วตัวเป็ดเลยค่ะ ทาไปข้างในด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พักเอาไว้ก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำที่เราจะเอาหมักเอาไว้ในท้องนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีต้นหอม ขิง กระเทียม อบเชย โป๊ยกั๊ก2ดอกนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ หอยซิน2ช้อนโต๊ะ แบล็กบีน1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ เต้าหู้ยี้2ก้อนนะคะ เหล้าจีน2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะน้ำตาล2ช้อนโต๊ะเรามาเริ่มทำซอสหมักกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็เอา เต้าหู้ยี้มาบี้นะคะ บี้ให้มัน แหลกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็แบล็คบีนะคะ ใครไม่มีก็เต้าเจี้ยวนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็หอยซีน หอยซีนขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำตาลค่ะ ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน ซอสหอย1ช้อนโต๊ะผงพะโล้ นี่นะคะ เราตั้งน้ำมันนะคะเฟิร์นใส่น้ำมันไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วเฟิร์นก็จะเอากระเทียมนะคะ ลงไปผัดนะคะ กระเทียมกับขิงเอาลงไปผัดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ โป๊ยกั๊กกับอบเชยลงไปคั่ว ให้พอหอมนะคะ แล้วก็หอมยาต้นหอมนะคะ ผัดเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะลงซอสที่เตรียมไว้เลยค่ะ กวนสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนให้มันงวดๆหน่อยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ปิดเลยนะคะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งให้มันเย็นตัวลงให้มันพออุ่นๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาซอสที่เรา นี่ไว้แล้วก็ยัดเข้าไปในก้นเลยค่ะ เราทาข้างในให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ เย็บนะคะเย็บ นี่นะคะ เราก็ทำการเย็บก้นแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ เป่าเป็ดนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ ทุกคนเฟิร์นจะใช้ที่เป่าอันนี้นะคะ ปกติมันจะต้องใช้แบบ เป็นหัวแหลมๆนะคะ ปกติมีคนช่วยจับแต่ว่า เอาไงดี <laughs> มันแรงไม่ค่อยพอนะคะ ทุกคนต้องใช้แบบ ที่เป็นเครื่องเลยนะคะ มันแรงไม่พอนะคะ มันต้องเครื่องใหญ่นะคะ ในนี้ มันจะมีลมอยู่นะคะเฟิร์นก็จะเอามือไล่ลมไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไปใต้ผิวหนังนะคะ
Mommy.
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอา เป็ดมัดเชือกนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะเอามาจุ่มน้ำร้อนนะคะ น้ำเดือดจัดนะคะ เอาน้ำราดนะคะ หนักมาก โอเค อุ้ย หนักมาก เป็ดหนังตึงแล้วนะคะ ข้าวราแดงอังคักประมาณ1ช้อนชานะคะ เฟิร์นจะใช้เพื่อสีแดงนะคะ สีแดงธรรมชาติ เสร็จแล้วก็กรองออกนะคะ เอาแต่น้ำ ซีอิ๊วดำ1ช้อนชาค่ะ น้ำผึ้ง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว2ช้อนชา ทุกคนจะเห็นนะคะว่ามันเป็น <laughs> เหมือนเป็ดผ่านสมรภูมิรบมานะคะ ดูถลอกปอกเปิกเลยนะคะ ถ้าเราใช้เป็ดสดเนี่ยมันจะดีนะคะ เวลาเราเป่าเข้าไปอ่ะ มันจะพองหมดเลยนะคะ แต่เนี้ยคือมันเป็นเป็ดแช่แข็งนะคะ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ทุกคน เป็ดสดดีกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ เอาซอสนะคะมาทาเลยค่ะ ทาให้ทั่วตัวเป็ดเลยนะคะ น้ำผึ้งจะช่วยให้สีสวยนะคะ สีตอนย่างออกมาสีจะสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็จะออกสีเหลืองทองนะคะ จริงๆแล้วสูตรจริงๆเขาจะใช้น้ำตาล มอลโทสนะคะ น้ำตาลที่ทำจาก น้ำเชื่อมที่ทำจากมอลนะคะ คล้ายๆกับน้ำผึ้งแต่ว่าทำมาจากมอลค่ะ บางสูตรเขาก็จะใส่ลงไปในน้ำที่ราดเป็ดเลยนะคะ แต่อันนี้เฟิร์นก็ทำแบบ เอาแบบเร่งรัดนะคะ ไม่เรื่องมาก นี่ขนาดไม่เรื่องมากแล้ว <laughs> จะเห็นว่าลมไม่เข้าตรงอกนะคะ พอเราเอาลวกนะคะ ไอ้พวก ลายขนเนี่ยมันเอาออกง่ายนะคะ ถ้าเราเอาออกทีแรกเนี่ยหนังมันจะเป็นรู ตอนนี้เราจะมาแขวนตากลมนะคะ 4 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่แขวนเป็ดนะคะทุกคน ตากลมเอาไว้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปอบค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำหมี่หยกกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะเฟิร์นที่เฟิร์นเคยทำไปแล้วเฟิร์นก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นสูตรที่ใส่ไข่น้อยลงนะคะ เพราะว่าไข่บ้านเรา ออกไม่พอนะคะ แล้วก็จะปั่นไปเลยค่ะ อันนี้เฟิร์นทำเยอะนะคะ ใช้แป้ง2 กิโลเพราะว่าพรุ่งนี้เฟิร์นจะทำ เนื้อกระทะ วันเกิดพี่โอคันนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะใช้แป้ง2 กิโลแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะตอกไข่6 ฟอง แล้วก็เอา น้ำผักที่ปั่นเมื่อกี้นะคะ เฟิร์นจะค่อยๆใส่นะคะทุกคน อุ้ย ตายแล้ว เขียวเลย ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ เวลาเราผสมแป้งที่ทำบะหมี่เราก็ ไม่ได้ผสมแบบ ทำขนมปังนะคะ เราจะผสมแบบให้มันเป็นขุยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเฟิร์นก็ขยำเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะไม่ได้เข้ากันมากนะคะทุกคน แต่ว่าเวลาขยำเฟิร์นก็จะแบบขยำแบบนี้นะคะ คือไม่ได้นวดนะ เนี่ยทำอย่างเงี้ย แต่ว่าทำให้มันเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารีดกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ หมักเอาไว้แล้วมันก็จะเข้ากันนะคะ เฟิร์นก็จะแบ่งเป็นก้อนๆนะคะ ก้อนเท่าลูกเทนนิส ต้องหาอะไรมาปิดนะคะ ไม่ให้มันแห้งนะคะ ทาแป้งมัน ทาไปหนาๆเลยค่ะ สองด้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็ดของเราก็ได้แล้วนะคะ ผมก็จะเอาเข้าไปอบเลยนะคะ ข้างล่างรองด้วยฟอยล์นะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เฟิร์นเอาออกมาจากเตาแล้วนะคะ สีนะคะ สังเกตว่าตรงเนี้ยมันไม่ยอมเป็นสีเดียวกัน เพราะว่า ลมที่เราอัดเข้าไปตรงเนี้ย ชั้นหนังกับเนื้อมันไม่แยกกันนะคะ สีมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ลมเข้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาออกมานะคะ เอาน้ำออกมาใส่หม้อนะคะทุกคน น้ำเป็ดนะคะทุกคน แล้วเราก็จะพักเป็ดเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ น้ำที่เราลวกเป็ดไว้ตอนแรกนะคะ เฟิร์นก็จะเอามา ใส่ในนี้นะคะ 4ถ้วยตวง เปิดไฟนะคะ ตั้งไฟ เฟิร์นจะใส่ ซอสฮอยซิน 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ขิงไปอีก น้ำมันหอย เฟิร์นจะเอาส่วนคอแล้วก็ปีกนะคะ ลงไป ต้มค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะเรา พักเอาไว้สักพักแล้วก็จริงๆต้องพักนานกว่านี้นะคะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็ดที่เราสับ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบะหมี่กันต่อค่ะ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ เอาผักลงไปลวกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปน็อกน้ำเลยนะคะ ก่อนเราจะลวกนะคะ เราก็จะใช้ น้ำส้มสายชูใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เราเอา บะหมี่นะคะ ล้างน้ำแล้วก็รีบเอาลงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือหมี่หยกที่เรา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยด้วย กระเทียมเจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันลงก่อนนะคะ หอมมาก โรยกระเทียมไปเยอะๆเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ หมี่หยกของเราค่ะ ค่ะหน้าตาอาหารนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ครบเครื่องนะคะ อันนี้น้ำราดนะคะ นี่หมี่หยกก็โอ้ยแวววับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ
Oh, it's very look like very nice.
เอาน้ำให้ น้ำราด
Hiç olmadı.
Yes, corn.
<laughs> กินจนลืมพูดไปเลยบ้าอร่อยมากเหรอ
What is this, honey? What is this name? You, I see.
บะหมี่เป็ดย่าง
Is it pet don't why?
ไม่ใช่เป็ดย่างบะหมี่เป็ดย่าง
Petty, Pani, pet yong.
บะหมี่
Pami.
บะหมี่
<laughs> Bami.
ไม่ใช่บาสิบะหมี่
Bami.
เป็ดย่าง
Pet yang.
ไม่ใช่เผ็ดเป็ด
Pet.
เป็ดย่าง
Pet yang.
ไม่
Ben ne varsa
บะหมี่อร่อย ให้กินนาน
<laughs>
เจ็บเจ็บเจ็บเลย เหมือน MK ไหมลูก
เหมือนมาก
เหมือนมากๆเลยนะคะทุกคนพี่โอคันยืนยันว่าเหมือนเป็ด MK มาก
มามี
กินมันฟินจนพูดไม่ออกเลย
ทำไมแบบนั้นเสีย
ก็ใส่น้ำมันไง น้ำอร่อย น้ำหวานหวานมาชิมไหม Go back Thailand I gonna make more because in Thailand duck is cheap cheaper than here so
So this duck name Pet Don't Why.
ไม่ใช่ เป็ดย่าง MK ไง
Ha, Pet Yang MK.
MK'yi bilmiyor musun? Restoran.
Ne? Hangi restoran? MK restoran.
Aa, Mami MK büyük hali ne demek?
ฮะ
MK büyük hali ne demek? Hani o kısaltılmış ya MK.
MK
Ne demek?
Masala Cup Kitchen.
มาหาแต่ละคำคือเต้น Today เนี่ย I make because we pass 200,000 subscribe already. You don't know หรอ
I don't know, honey.
Ne çabuk.
Really?
อิ่มแล้ว
ยังไม่ทันจะกินอะไรเลยอิ่มนะ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตากินเพราะหิวมากค่ะทำกันตั้งแต่เช้า
Mami yok
เป็ดนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย
Mami baba
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ต้องทำอีกยกใหญ่เลยกับข้าววันเกิดพี่โอคานนะคะ ราคาเป็ดนะคะ ไปซื้อเป็ดที่ MK ได้ตัวหนึ่งเลย ราคาเป็ด10
What's mean must mean MK?
มหาสารคามคิทเช่น
Really? Mahasarakam kitchen and Mahasarakam people. The duck is very lovely.
เป็ดนุ่มมาก
Mami
นุ่มแบบ
ได้ไหม
นุ่มอร่อยมาก ขาดอย่างหนึ่งนะคะในนี้ ขาดต้นผักชี ขาดผักชี ขาดรากผักชี ไม่งั้นก็ perfect เลยนะคะ ต้องมีผักชีนะคะ MK ต้องมีผักชี ต้มอยู่ในน้ำซุปด้วย
Yes, ทุกคน Today 200,000
Subscribe
already. So I have to sing some special for my Tilak. Today I have a very nice song. Çıkarayım şunu. He? ทุกคน I cannot see you. <laughs> Okay. 1 2 3.
ไม่มีใครรักคุณใจทับจะรัก รักที่ไม่มีคุณ ฉัน การใช้ชีวิตชามีพยา You understand what? No? ที่รักที่มูนี่ไม่มีคุณโลกนี้มีไว้เพียงรัก คิดถึงที่ทุกวันวัน ฉันอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ฉันจะให้มันกับคุณ ถ้าวันนี้ คุณลืมฉันหาดูทุกคนเอ่ย หากคุณมีความรักที่เล็กน้อย ละทิ้งฉันไว้น้องไม่มีเธอ You see that? Really? Why?
ทุกคน
มาบิ
you know how many hours I trying to translate this from Google? คุณแนนุกลูก
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน
คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณมากครับทุกคนทุกคนผมรักคุณ คุณที่รัก ครักครูเราขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ งงงๆนะ <laughs> งงงๆอะไรพูดอะไร
We are 200
200,000
no 200,000
Subscribe
subscribe.
สำหรับ200,000 sub นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะอยู่เคียงข้างบ้านไร่ตุรกีไปนานๆนะคะ คอยดูเด็กๆเติบโต ค่ะทุกคนก็จะ เห็นนะคะว่าเฟิร์นกับบ้าบ้านะคะ
Gel yanıma, yanıma gel.
ยุ่งมากๆเลยนะคะ คือทุกวันนะคะ ทุกวันคือไม่ได้หยุดเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องถ่ายคลิป วันพรุ่งนี้วันเกิดพี่โอคาน เดี๋ยววันอังคารนี้นะคะ วันอังคารก็จะต้องไปอังคาราไปทำ
Baba derece.
สัญชาติให้เด็กๆนะคะ ไปที่สถานทูตไทยนะคะ
Baba
ก็ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะคะแต่ว่าพวกเรานะคะก็จะทำคลิปนะคะ
Baba. Baba derece dedi.
คอยทำคลิปให้มีคุณภาพนะคะ ให้ดีขึ้น แล้วก็จะฟังทุกๆคนนะคะ คอมเมนต์ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรารับฟังคำติชมของทุกคน ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ จะขอบคุณไปเรื่อยๆนะคะ ปี 2022 นี้นะคะ บ้านไร่ตุรกีจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ พวกเราสัญญาว่าจะพัฒนาช่องคุณภาพของวิดีโอให้ดีขึ้นไปนะคะ พัฒนาคอนเทนต์
ครับทุกคนโอคานขอบคุณครับมากๆครับสำหรับ200,000 subscribe Herkese çok teşekkürler. Bize abone olduğunuz için sizden çok memnunuz. Bol bol bizim videolarımıza bakmaya devam edin. Zaten devamı da gelecek. 1 milyonu hep beraber bulacağız. Bizi seven herkese sevgiler, saygılar, öpücükler gönderiyorum. ครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์
ไลค์
Right.
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
ขอบคุณมากนะคะทุกคน